สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็คัดไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ ก็มีอยู่ ห้าหกลังนะครับ อาจจะเริ่มจากราคา ยี่สิบบาทก่อนนะครับ เริ่มจากต้นนี้ อันนี้เป็นนางรากสดนะครับนี่ ทำท่าจะติดป้ายเหมือนกันนะไปลุ้นต่อได้นะครับต้นนี้เอาไปยี่สิบบาทครับ อันนี้เป็น ปราสาททองนะครับ มี สองสามต้นเลยนะครับในกระถางนี้ก็เอาไปยี่สิบบาทนะครับกำลังกัดสีนะปราสาททอง หอคำหลวงแผงนะครับต้นนี้ก็ไปที่ยี่สิบบาทครับ หลวงตาเมืองครับยี่สิบบาท อันนี้เป็น ลูกไม้เศรษฐีพันล้านนะครับ ก็ไม้ฟอร์มสวยเลยนะเขาจะออกหน้าเข้มๆออกม่วงๆนะครับต้นนี้ เป็นต้นลุ้นด่างนะครับไปที่ยี่สิบบาทนะ ฟอร์มสวยแล้วครับ เทพนาคานะครับต้นนี้มี สองต้นในหนึ่งกระถางนะครับเทพนาคาก็ไปที่ยี่สิบบาท ซับพูนผลหน้าเข้มๆนะครับต้นนี้ก็เอาไปที่ยี่สิบบาทครับเป็นต้นลุ้นด่างนะ รัตนเทพครับนี่เขาจะแผงออกหน้านี้แต่กัดเม็ดสวยเลยนะครับรัตนเทพ เอาไปที่ยี่สิบบาทนะฟอร์มสวยๆเลยครับ อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกเป็นตัวลุ้นนะครับจริงๆเขาจะเป็นลูกไม้ใบหอกด่างเหลืองนะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวลุ้น ก็ไปที่ยี่สิบบาทนะครับเป็นไม้ฟอร์มสวยก้านแข็งนะครับ ลูกไม้ใบหอกนะ ยี่สิบบาท อันนี้ก็เป็นพัทยานะครับมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับพัทยา ก็ไปเลี้ยงไล่แดดหน่อยนะครับตอนนี้หน้าเขายังเขียวๆอยู่แต่ก็เป็นใบกลมน่ารักนะครับเอาไปที่ยี่สิบบาทนะ เจ้าขุนนะครับเป็นเจ้าขุนลุ้นด่างนะต้นนี้ก็เอาไปที่ยี่สิบบาทครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับนี่หน้าเข้มๆเลยก็เอาไปที่ยี่สิบบาทครับ นี้เป็น มณีมันตานะครับ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะก็ไปที่ยี่สิบบาทครับ อันนี้เป็น <coughs> โทษนะครับเอ่ออันนี้เป็นทองล้นฟ้านะครับ เป็นต้นลุ้นด่างนะก็ไปที่ยี่สิบบาทนะครับทองล้นฟ้า ลูกปีศาจแดงนะครับนี่ก้านเป็นไม้ก้านแข็งนะฟอร์มสวยๆแล้วก็ไปที่ยี่สิบบาทครับ อ่าเดี๋ยวมาดูรังนี้กันต่อรังนี้จะราคาสามสิบบาทนะครับ เริ่มจากต้นนี้อันนี้จะเป็นลูกไม้แยกหน่อนะครับ มีหัวใหญ่ๆนะผมแยกไป เป็นไม้ก้านแข็งแรงนะครับเป็นลูกไม้ด่างนะไซส์โตแล้วไปที่สามสิบบาทนะครับ มณีล้อมเพชรครับนี่ติดด่างแทบทุกใบเลยนะตัวนี้ก็ไปที่สามสิบบาทครับไม้ฟอร์มสวยแล้วนะ สามสิบบาท อันนี้เป็นลูกไม้ด่างกัดเม็ดสวยๆเลยครับเขาจะด่างคล้ายรัตนเทพเลยนะแต่เขา เป็นลูกไม้หรือว่าเขามีคนเอาไปตั้งชื่อแล้วไม่แน่เหมือนกันนะครับตัวนี้เอาไปเทียบหน้าดูได้นะ เอาไปที่สามสิบบาทนะครับนี่ลูกไม้ด่างมาสวยๆนะ อันนี้เป็นกำปั่นทองนะครับนี่ด่างมาแล้วนะ เอาไปที่สามสิบบาทนะครับกำปั่นทอง อันนี้เป็นบัวหิมะกับ พัทยาครับพัทยาต้นนี้เขาจะหน้าชมพูมาแล้วนะ ใบกลางๆเป็นพัทยาครับ อยู่กับบัวหิมะ สองต้นในหนึ่งกระถางนะครับมีต้นเล็กๆออกมาหลายต้นด้วยนะ ต้นนี้เอาไปที่สามสิบบาทนะครับ นายท้องเหม็นครับนี่กัดสีป้ายมาแล้วนะก็ไปที่สามสิบบาทครับนายท้องเหม็น นี่เป็นลูกไม้ดำอาจารย์ปอครับไซส์นี้คือมีหัวแล้วนะเขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะครับ เอาไปที่สามสิบบาทครับลูกไม้ดำอาจารย์ปอนะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอครับด่างสวยๆเลยนะนี่ด่างทุกใบเลยนะครับ ก็เอาไปที่สามสิบบาทนะครับ นี่ก็เพชรเมืองนนท์นะครับเปิดด่างมาแบบนี้นะมี ไม้ต้นนี้มีหัวนะครับมีสองต้นในหนึ่งกระถางคือ เขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะครับกระถางนี้ก็เอาไปที่สามสิบบาทนะ ดารานพรัตน์แผงครับแผงมาหน้าเปิดแบบนี้ก็เอาไปที่สามสิบบาทครับ ราหูอมจันทร์ครับนี่ กัดลายมาสวยๆเลยครับไซส์ใหญ่แล้วนะต้นนี้ เอาไปที่สามสิบบาท เดทินี่ครับ ติดด่างมานิดหน่อยนะเดทินี่ ฟอร์มแข็งแรงนะครับเอาไปที่สามสิบบาท พรเจ้าสัวครับตัวนี้ก็ติดด่างทุกใบเลยนะครับ เอาไปที่สามสิบบาทครับพรเจ้าสัว มณีมรกตครับตัวนี้ก็ติดด่างทุกใบนะมณีมรกต เอาไปที่สามสิบบาทครับ นี่เป็นลูกไม้ใบหอกครับเขาจะหน้าดำๆนะครับตอนโต เขาจะเป็นหน้าด่างนะแต่ต้นนี้ไม่ด่างนะครับเป็นดำด่างนะ ก็เอาไปที่สามสิบบาทครับไปลุ้นด่างได้นะครับ นี่เป็น เบญจรงค์น้ำทองนะครับเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะติดด่างนะครับต้นนี้ก็ไปที่สามสิบบาทครับเบญจรงค์ มาดูหลังนี้กันต่อนะครับ อันนี้เป็นสีเทพรักษ์หน้าเข้มนะครับ ก็ไปที่สามสิบบาทนะ เศรษฐีเรือทองครับนี่ติดด่างมาประมาณนี้ติดด่างแทบทุกใบเลยนะ ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับเศรษฐีเรือทอง ซับผุนผลครับตัวนี้ก็ด่างมาสวยๆนะแต่ว่าใบใหม่ ใบใหม่จะหลุดด่างไปนะครับแต่ก็เอาไปที่สามสิบบาทนะครับไม้ฟอร์มสวยแล้วนะครับ รากเดินดีนะทะลุกระถาง อันนี้เป็นลูกไม้กัดเม็ดสีสวยๆเลยครับนี่ต้นนี้ เขาด่างด้วยนะเอาไปที่สามสิบบาทครับฟอร์มสวยๆเลย รัตนรุ่งเรืองนะครับนี่ด่างมาแบบนี้นะครับต้นนี้ก็เอาไปที่สามสิบบาทนะรุ่งเรือง หัวใจมังกรนะครับไม้กัดสีนะต้นนี้ก็ไปที่สามสิบบาทครับหัวใจมังกร องค์หญิงท้อฝันครับนี่ก็ติดด่างทุกใบนะครับที่สามสิบบาทครับ ครับมาดูรังนี้กันต่อครับราคาสี่สิบบาทนะครับรังนี้ ผมจะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์ผมจะบอกตอนท้ายคลิปอีกทีนะครับเบอร์โทร อันนี้ราคาสี่สิบบาทนะ นี่เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับนี่ เป็นกลม กลมมากเลยนะกลมจนเป็นถ้วยเลยนะครับ ก็เริ่มกัดลายมาแล้วนะเอาไปที่สี่สิบบาทนะครับมีต้นเดียวด้วยนะใบกลมต้นนี้ มณีล้อมเพชรครับด่างมาสวยๆเลยตัวนี้ด่างทุกใบเลยนะเอาไปที่สี่สิบบาทครับ เพชรสีปทุมนะครับต้นนี้ ก็กัดสีมาแล้วนะก็เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับฟอร์มสวยๆ อันนี้เป็นลูกไม้ราศีมีนนะครับ เป็นลูกไม้ผ่านะของราศีมีนเอาไปที่สี่สิบบาทนะครับด่างมาสวยๆ ซับดียิ่งนะครับไม้ของอาจารย์มงคลนะด่างทุกใบนะครับตัวนี้ก็สี่สิบบาทครับฟอร์มสวยๆนะ พันท้ายนรสิงห์ครับกัดลายมาแล้วนะต้นนี้ เอาไปที่สี่สิบบาทครับ เอ่อสีเลือกงามครับนี่ติดด่างทุกใบนะ ก็ไปที่สี่สิบบาทครับ โตขึ้นเขากัดลายสวยนะครับสีเลือกงาม อันนี้ ปราสาทเพชรนะครับผ่ามาจากปราสาทเพชรนะ เขาแผงออกมาป้ายๆแบบนี้นะครับก็ไปที่สี่สิบบาทนะครับปราสาทเพชร ฉัตรธินกรนะครับต้นนี้ก็ไปที่สี่สิบบาทครับนี่เขาเป็นไม้กัดด่างอยู่แล้วนะฉัตรธินกร เริ่มด่างมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมครับ ไม้ฟอร์มสวยนะ ก็ไปที่สี่สิบบาทครับ เป็นไม้กัดลายกัดสีนะ สี่สิบบาท โวเคโน่ครับ ตัวนี้ออกมาหน้าเข้มๆเลยนะ โวเคโน่ ติดด่างแทบทุกใบนะ ก็ไปที่สี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็น ปีกหงแผงนะครับ นี่เขาเป็นปีกหงแผงด่างนะต้นนี้ ติดด่างมานิดหน่อยแล้วนะครับ ก็ไปที่สี่สิบบาทครับ ครับ มาดูรังนี้กันต่อ รังนี้ราคาห้าสิบบาทนะครับ นี่เป็นราศีสิงห์ครับ ด่างมาสวยมาก ไม้เป็นไม้ผมผ่าชิ้นใหญ่นะครับ ราศีสิงห์ ด่างมาสวยๆเลยครับ ต้นนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ เขาไม้แก้วครับ นี่ป้ายมาโหดนะ เขาเป็นไม้กัดสีครับ โทษทีไม่ใช่ไม้ป้าย คือเขากัดสีชมพูมาสวยๆเลย ไปที่ห้าสิบบาท ตามหลักเขาจะกัดขาวขึ้นมาก่อนนะ ตัวนี้ชมพูแต่เล็กเลย อันนี้เป็น มณีล้อมเพชรนะครับ ด่างสวยๆทุกใบนะ โหลดใหม่มาด่าง เทพๆเลย ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ มณีล้อมเพชร โชคล่ำซำครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นพาสเทลหรือเปล่านะ ผมผ่าปนกันนะครับ ตัวนี้ไปลุ้นได้เลย เอาไปที่ห้าสิบบาทครับ เขาขายกันแพงอยู่นะโชคล่ำซำ แต่ผมมีแม่พันธุ์เยอะนะครับ แบ่งไปเบาๆเลย อันนี้เป็น เก้าทับครับ ด่างทุกใบนะ เก้าทับ เอาไปที่ห้าสิบบาท เท้าทองอินครับ นี่ด่างมาแล้วนะ ด่างขาวชมพูนะครับ ก็ไปที่ห้าสิบบาทครับ เท้าทองอิน ศิลานักปราชญ์นะครับ นี่ด่างมาสวยๆเลยนะ ตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทครับ ศิลานักปราชญ์เป็นไม้สวยๆเลย หมอชาญยุทธครับ เป็นตับหมอใบกลมนะ ก้านแข็งนะครับ หมอชาญยุทธ ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ป้ายมาสวยๆ อันนี้เป็น ลูกราศีมีนนะ เป็นไม้ใบแปลกนะครับ ผมเริ่มมีจำนวนแล้วนะ มาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับ เป็นไม้ใบเขา แปลกๆแบบนี้นะ แต่เขาด่างนะครับนี่ ดูน่ารักนี่เหมือนมิกกี้เมาส์นะครับ ก็แบ่งไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งชื่อได้หรือเปล่านะ ผมยังไม่ได้ถามเขาเลย สวยเลยครับต้นนี้ ห้าสิบบาทครับ รัตนรุ่งโรจน์นะครับ ด่างทุกใบนะ ต้นนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาท ปราสาทเพชรนะครับ นี่ป้ายทุกใบนะครับต้นนี้ ป้ายมาเข้มๆเลยก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เดือนธันวาคมนะครับ กัดสีมาแล้วนะ แบ่งไปที่ห้าสิบบาทครับ ผมหมดแล้วนะครับ เดือนธันวาแบ่งได้กระถางนี้กระถางเดียวนะ เอาไปที่ห้าสิบบาทครับ ครับมาดูในถาดกันบ้างนะ เริ่มจาก กระถางนี้ อันนี้จะเป็นหางหงนะครับ ด่างมาสวยๆเลยนะหางหงเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แสงทองคำครับนี่ด่างทองมาทุกใบนะหลอดใหม่มาก็ทองติดนะครับ ก็ไปที่หนึ่งร้อยนะครับแสงทองคำ นี่เป็นโวเคโนฟูจิครับด่างมาสวยๆนะโวเคโนฟูจิก็ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่เป็นเทพบุตรนะครับด่างมาสวยๆเลยนะผมคัดมาแล้วนะครับ คือไม้ ผ่ามาทำด่างยากด้วยนะครับเทพบุตร ตอนนี้ก็มาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับเอาไว้ที่หนึ่งร้อยบาทครับเทพบุตรนะ โตขึ้นเขาจะด่างเป็นไม้ใบกลมด่างม่วงๆนะครับก้านแข็งมากเลยตัวนี้เป็นไม้ที่ชอบอีกตัวนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นเท้าทองอินนะครับด่างมาสวยๆครับตัวนี้ก็ไปที่หนึ่งร้อยบาทครับ ตีศูนย์หนุมานครับ ตัวนี้ก็ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับตีศูนย์หนุมาน อึ่งสยามนะครับไม้กัดลายอึ่งมาสวยๆเลยนะก็ไปที่หนึ่งร้อยนะครับอึ่งสยามเหลือกระถางเดียวแล้วนะครับ ทองสยามแผงนะครับนี่ด่างทอง สวยทุกใบนะทองสยาม ผมผ่ามาจากต้นแผงสวยๆเลยนะ แบ่งไว้ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกลังนึงนะครับไปดูอีกลัง ครับมาดูลังนี้กันต่อนะ เริ่มจากอันนี้ นี่เป็นไม้แยกหน่อนะครับเป็นเขียวเหลืองแท็กซี่แยกหน่อนะด่างมาสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เอาไปที่สามร้อยบาทพอครับเป็นไม้แยกหน่อนะแท็กซี่นะครับ นี่เป็นอุทยานหลวงเขาจะเป็นหน้าเหลืองแดงนะครับเขาจะเหลืองแล้วก็กัดแดงนะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับ แบ่งไว้ที่สามร้อยห้าสิบนะครับอุทยานหลวงนะเป็นหน้าเหลืองส้มนะครับ สามร้อยห้าสิบ นี่ก็อาร์เทมิสนะครับ ตัวนี้ก็ด่างเหลืองมาสวยๆแล้วตัวนี้ก็เอาไปที่สามร้อยห้าสิบนะครับไม้อยู่ในกระถางสี่นะ ก็ยังไม่โตมากนะครับในกระถางสี่นะ ไม้โตช้าด้วยนะครับตัวนี้ ก็สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นราศีกุมนะครับตัวนี้ก็อยู่ในกระถางสี่นะครับ ไซส์ยังไม่โตนะขอบคุณแบบว่ารับได้นะครับเพราะว่า ไม้เอามาแบ่งปันเนาะ เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับราศีกุมนะ เป็นราศีกุมเหลืองส้มนะครับ ช้อนทองนะครับต้นนี้ ก็ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ช้อนทองนะ ไม้ทำยากอีกตัวนะครับ แต่ก็ เลี้ยงง่ายนะ แต่ว่าผ่าไม่ค่อยงอกนะครับ แต่ว่าเลี้ยงง่าย สองร้อยบาทนะ นี่ผมเอาใบหอกด่างเหลืองคัดหน้าสวยๆมาแบ่งให้หนึ่งกระถางนะครับ ไม้ไซส์กระถางสี่นะ เอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ ใบหอกด่างเหลืองนะ แบ่งไปหนึ่งกระถางนะครับ เลกาซี่ครับไม้อยู่ใน กระถางห้านิ้วนะ ก็ ล้นกระถางห้านิ้วแล้วนะครับเลกาซี่ต้นนี้เอาไปที่สองร้อยบาทแล้วกันครับ แบ่งปันเลยนะ นี่ก็เป็นราศีมีนนะครับนี่ด่างมาสวยๆเลยนะราศีมีนแต่ว่ากาบเขาหลุดไปนะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับราศีมีน ด่างมาสวยๆเลย นี่เป็นทองสยามแผงครับตัวนี้หน้าเทพๆเลยนะอยู่ในกระถางห้านิ้วล้นๆแล้วนะครับ เอาไปที่สี่ร้อยห้าสิบแล้วกันครับทองสยามแผงนะหมายแบบ เอาทองมาเยอะเลยครับใบนี้ สวยๆ นี่เป็นเทพพระสุธานะครับ เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะเทพพระสุธา นี่ด่างหับครึ่งเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็แบ่งไปหนึ่งกระถางนะครับกิติมาศอยู่ในกระถางห้านิ้วนะครับ ตัวนี้คือคัดหน้าเทพมาเลยนะ คือป้ายมาโหดทุกใบเลยนะครับกิติมาศต้นนี้ เอาไปที่ สองร้อยบาทนะครับกิติมาศ กระถางห้านิ้วล้นๆครับก็หมดทุกกระถางแล้วนะครับวันนี้สนใจต้นไหนโทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ไม้ไซส์ยี่สิบ สามสิบผมมีจำนวนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสี่สิบ ห้าสิบขึ้นมานี่ก็จะไม่ค่อยมีจำนวนนะครับ ถ้าต้นไหนไปแล้วก็ จะไม่มีเสริมให้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกยี่สิบ สามสิบก็จะมีเสริมให้อยู่นะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ